สวัสดีครับอาจารย์โกวิทย์ดอกไม้ ผมนายชูสิทธิ์ศรีส่วน เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์จากโรงเรียนน้ำยืนวิทยานะครับผมเป็นรุ่นมัธยมศึกษารุ่นที่2เป็นคนอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีที่ผ่านมาก็เปิดบริษัทรับเหมาก่อสร้างออกแบบตกแต่งภายในในกรุงเทพก็ทำงานให้กับหน่วยงานราชการเช่นกระทรวงพาณิชย์กรมการค้าภายในการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยและก็หลายๆที่ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านเลขที่ 90/7 หมู่ที่ 9 บ้านกระแหน่ตำบลคอกควายอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีซึ่งสภาพปัจจุบันตอนนี้พื้นที่บ้านกระแหน่ค่อนข้างจะแห้งแล้งปริมาณน้ำไม่เพียงพอต่อการใช้ในการเกษตรกรรมซึ่งพื้นที่ของผมไร่ของผมนี้มีพื้นที่ทั้งหมด14ไร่ก็จะปลูกทุเรียนเงาะมังคุดกระท้อนขนุนลองกองและด้านหลังก็จะเป็นยางพาราสภาพตอนนี้คือน้ำไม่พอใช้พยายามจะเจาะบาดาลพยายามจะทำทุกๆอย่างซึ่งที่ผ่านมานี้เราใช้น้ำซึ่งอยู่ด้านล่างจะเป็นร่องน้ำธรรมชาติแล้วไปขุดสระแล้วสูบน้ำขึ้นมาใช้มันไม่พอผมได้ติดตามโครงการธนาคารน้ำใต้ดินของอาจารย์โกวิทมาก็เป็นเวลาหลายปีสิ่งที่อาจารย์โกวิทได้ทำได้นำเสนอได้สั่งสอนมาเป็นสิ่งที่จับต้องได้ผมอยากให้ชาวอุทัยพื้นที่ในจังหวัดอุทัยได้มีน้ำใช้อย่างเพียงพออยากให้ชาวอุทัยได้รู้จักการจัดการน้ำด้วยระบบธนาคารน้ำใต้ดินผมคิดว่าเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์แต่คนอย่างอาจารย์โกวิทได้ทำให้ดูแล้วยังไง ฝากทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
วันที่ 5 พฤษภาคม พ.ศ. 2564 ตอบปัญหา FC ธนาคารน้ำใต้ดินที่อยู่บนความแห้งแล้งพื้นที่อุทัยธานีอีกแล้ว อุทัยธานีไม่รู้เป็นเมืองอะไรที่ไม่ค่อยใส่ใจเรื่องธนาคารน้ำใต้ดิน ขอบคุณคุณชูสิทธิ์ศรีสวนลูกศิษย์ผมครับในเซงครับลูกศิษย์รุ่นนี้นะครับลูกศิษย์หัวแก้วหัวแหวนครับปั้นมากับมือนะครับเด็กรุ่นนี้เป็นเด็กที่ใช้ได้ทุกคนได้ดิบได้ดีทุกคน แต่ผลสุดท้ายไปอยู่ในภาคอุตสาหกรรมก็นึกถึงการเกษตรนะครับก็เลยวกมาในพื้นที่การเกษตรไปดูคุณชูสิทธิ์ศรีสวนออกจากน้ำยืนไปอยู่ที่กรุงเทพมีที่มีดินอยู่ที่ตำบลคอกควายอำเภอบ้านไร่อุทัยธานีครับตามพิกัดนี้นะครับตามพิกัดนี้ตามไปครับก๊อปปี้ไปที่อุทัยธานีครับมาแล้วครับโอเคคุณชูสิทธิ์คุณเซ็งนะครับรุ่นนั้นนะครับมีอะไรนะสมนัสมีศักดิ์สิทธิ์สมนัสมีอะไรนะประพันธาจุลวงศ์ประพันธามีในโอ๊ตโอ้ยจำไม่ได้เยอะแยะครับคุณเห็นช่องเขาไหมเขาด้านที่ตะวันออกเฉียงเหนือนี่มันเป็น1ล่อง2ล่อง3ล่อง4ล่อง5ล่อง5ล่องนี่มันถูกบังคับไหลผ่านที่คุณหมดเลยแล้วคุณจะแห้งแล้งไปยังไง มันผ่านที่คุณเลยนี่ไงถนนมันบังคับเอาไว้นี่มันผ่านที่คุณนี่ที่คุณอยู่ประมาณนี้อีกช่องหนึ่งเขาทางด้านนี้ไม่เกี่ยวเขาทางด้านตะวันตกเพราะว่ามันลง ลำห้วยด้านทิศตะวันตกที่คุณมันไม่ได้ข้ามมาหาคุณแต่มันก็มีอิทธิพลที่จะส่งน้ำใต้ดินมาหาคุณคุณอยู่ช่องระหว่างหุบเขาทิศตะวันตกและทิศตะวันออกอยู่ช่องหุบเขาเป็นถนนเส้นนี้นะครับที่ตำบลคอกควายครับดูพื้นที่คุณชูสิทธิ์ครับให้ดูก็แล้วกันดู contour รอบด้านหยุดนะครับดูนะครับเริ่มจาก เริ่มจากแนวถนนมันจะต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับจะเข้าพื้นที่คุณแล้วนะครับพื้นที่ของคุณนะครับเป็นแอ่งพอดีนี่เข้าพื้นที่ของคุณแล้วนี่ปล่อยมันมาสิหรือจะดักตรงนี้ก็ได้นี่มันจะเข้าพื้นที่ของคุณนี่ตรงสีแดงๆแต่มันใกล้ถนนเหลือเกินคุณก็อาจจะขยับเข้ามาขยับเข้ามาตรงนี้เป็นแอ่งนะครับมาตรงนี้นะครับนี่เข้าที่แล้วมาตามแนวถนนนะครับถามว่ามาไกลไหมผมไม่อยากพูดหรอกไม่อยากพูดหรอกดูสิมาจากยอดเขานี่มาอย่างนี้แหละมาอย่างนี้แหละมาแล้วมาลงผลสุดท้ายมันจะออกจากพื้นที่คุณแล้วนี่ลอดตรงนี้ไปนี่ข้ามไปลอดถนนไปนะครับไม่ใช่ข้ามลอดถนนไปลงลำห้วยมุมนี้อีกช่วงหนึ่งก็ยังมีเล็ดลอดมาหลังบ้านคนนี่มาหลังบ้านคนนี่เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นแอ่งใหญ่เลยนะระบบเปิดเลยระบบเปิดขุดให้ทะลุดินเหนียวตรงนี้อยู่น้ำบนเชิงเขานี่น้ำบนเชิงเขาบนหุบลุ่มน้ำคุณจะเจอทรายนะไม่ใช่นักธรณีวิทยาหรอกนักเดานี่แหละคอยฟังข่าวกับคุณนะคุณเจอทรายเมื่อใดนะคุณเจอน้ำนะมุมนี้ก็ชี้ให้เห็นว่าดู contour ก่อนจากนี้ก่อนนะครับจากนี้แนวถนนนะครับอ้อมมาบนหุบนี้นะครับที่ผมให้ทำระบบเปิดซูมให้ใกล้ดีกว่าครับนี่ระบบเปิดนะครับแล้วมันก็สูงขึ้นดีครับน้ำไหลย้อนศรนะครับน้ำจะไหลลงแบบนี้นะครับไม่ใช่ไหลตามลูกศรผมนะครับเอาอย่างนี้เริ่มจากนี้ดีกว่าเริ่มจากนี้ข้างบนสูงสูงนะครับนี่มุมสวนของคุณน้ำเข้ามุมสวนมุมนี้ด้วยผมลากเส้นสีเหลืองๆนี่เห็นไหมในฐานะลูกศิษย์ทำให้ละเอียดหน่อยนะครับนี่น้ำเข้ามุมนี้คุณจะทำระบบเปิดไม่ผิดหวังทำไมไม่ผิดหวังก็น้ำมันมาจากยอดเขาอะเอามันไว้ทำไมนี่จากยอดเขาเนี่ยไหลมานี่ผ่านสวนยางต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กมานี่ไม่มีใครเก็บเลยก็ให้มันลงมาให้มันลงมานี่ตามที่ผมลากแล้วมันมาเข้าพื้นที่คุณมุมนี้มุมนี้เข้าที่สูงด้วยนี่นะครับแล้วก็ลาดเอียงลงไปก็สรุปว่าพื้นที่สีขาวๆนี้นะน้ำจะไหลลงมาหาคุณหมดเลยนะคุณต้อนรับมันให้ดีนะอย่าเอาไปอย่าทำถนนขวางนะคุณจะต้องทำระบบปิดตั้งแต่จุดนี้ไปต้นไปตรงนี้ระบบเปิดนะครับตรงนี้ระบบเปิดนะครับจากนี้ไปคุณทำระบบปิดเลยเพื่อรับน้ำจากแปลงนี้ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนี่ระบบปิดทุก50 เมตร50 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 เมตรไล่ยาวมาให้เกลี้ยงแล้วบริเวณทิศนี้จะชุ่มชื้นชุ่มชื้นแล้วผมซูมเข้าไปอีกตรงนี้อาจจะเป็นแนวถนนพอเป็นแนวถนนปุ๊บผมยังเห็นน้ำช่องที่2มาจากยอดเขาอีกนี่ลองดูเขายอดนี้ดูสิเข้ากลางสวนคุณนี่ยอดนี้นะครับเห็นไหมครับลงมานะครับลงมานะครับมันมาตาม contour นี้แต่ว่ามันตามเส้นที่ผมขีดนี่แต่มันก็จะเข้าสวนคุณนี่ได้ทราบว่าที่สวนยางก็มีมันจะเข้าสวนยางคุณเอาไว้ทำไมเนี่ยอยากจะทำระบบเปิดทำเลยหรือมาทำกลางสวนยางไม่ทราบว่าพื้นที่ของคุณเป็นพื้นที่ยังไงนี่พวกเหล่านี้เส้นน้ำหมดนะครับนี่ผมยังลากไม่ตรงเส้นนะครับมันเข้าสวนยางเสร็จแล้วมันก็จะมาสวน ไม้ผลคุณนะครับไม่ผ่านสวนยางนะครับนี่ไปดูเลยฝนตกนี่มาตามเส้นที่ผมบอกนี่แหละแล้วจะเข้าพื้นที่ของคุณถึงไหนแล้วอ๋อเส้นนี้เองเส้นนี้เองเส้นเก่าครับอีกเส้นหนึ่งครับที่มันผ่ากลางสวนยางเส้นที่2นี่เส้นที่1นี่เส้นที่2สรุปว่าน้ำเข้าที่คุณทิศตะวันตกเฉียงเหนือก็เข้าทิศตะวันออกเฉียงเหนือก็เข้าเพราะฉะนั้นผมก็เลยทำฟันปลาแบบนี้ครับทำระบบปิดดักดักสลับฟันปลาดักไปดักมาดักไปดักมาดักไปดักมาตามรูปฟันปลานี้มีโอกาสจะไปเยี่ยมนะเก็บให้หมดเลยน้ำบนเขานี้เอาไว้ทำไมอ่ะแล้วคุณจะมาบอกแห้งแล้งยังไงคุณก็เก็บสลับฟันปลาตามนี้หรือไม่อยากเก็บสลับฟันปลาคุณก็ทำตาม contour เส้นที่ผมลากเนี่ยเส้นที่ผมลากนี่กลางสวนนี่บนสวนไม้ผลเนี่ยชี้ให้คุณเห็นว่าพอมันมาจากเขามันลงมาตอนนี้นะครับยังไม่ถึงที่คุณนะครับมาไกลนะครับยังไม่เข้าที่คุณเลยเข้าสวนยางคุณแล้วเส้นนี้นะครับก็มาจากเขาเช่นเดิมครับมาแล้วครับเข้าที่คุณแหละครับเข้าที่คุณนี่เพราะฉะนั้นพอเข้าที่คุณคุณจะมาทำระบบปิดตรงนี้อีกช่องหนึ่งตรงนี้ช่องหนึ่งถ้าเป็นผมนะผมจะขุดร่องตัวนี้ยาวเลยขุดลงไป2 เมตรตรงนี้ให้เป็นสะดือให้เป็นหลุมเลยอีกจุดหนึ่งตรงนี้ก็เป็นสะดือรับน้ำจากช่องนี้ตรงนี้ก็จะเป็นร่องซึ่งเขาเรียกว่าคลองไส้ไก่น้ำชาร์จมาทั้งสองตัวเลยโอ้ยคุณได้สร้างกุศลได้เยอะมากคุณเซงนะคุณเซงคุณชูสิทธิ์นะคนอุบลนะไปที่ไหนอย่าให้เสียชื่อเสียงนะไปอยู่อุทัยธานีทำอุทัยธานีให้สะเทือนสะท้านแผ่นดินหน่อยให้คนอุทัยธานียอมรับหน่อยว่าผมลูกศิษย์อาจารย์โกวิทจากน้ำยืนวิทยาไม่เคยน้อยหน้าใครเพราะฉะนั้นถ้าผมจะทำดักตรงนี้ไม่ให้มันมาเลยแสดงว่าน้ำจากเขายอดนี้มันมาหาคุณเต็มๆเลยเนี่ยแล้วคุณจะเอายังไงอีกยังไม่พอถ้าคุณคิดว่าคุณจะสร้างเครือข่ายเครือญาติมิตรเหล่านี้คุณทำระบบเปิดนี้ได้คุณทำตรงนี้เป็นคลองไส้ไก่ได้แล้วน้ำที่มาจากด้านทิศตะวันตกเส้นแดงๆนี้นะผมจะให้คุณทำเป็นถนนเพราะมันมานี้ปุ๊บนี่มันมาชนนี่ก็ปิดก็ส่งลงใต้ดินเลยนะครับโดยสลับฟันปลากับทำด้านบนแล้วก็มาทำด้านล่างแล้วก็ทำด้านบนแล้วก็มาทำด้านล่างสลับฟันปลาอย่างนี้ไม่เหลือหรอกครับน้ำไปไม่รอดทำตามจุดนี้ตามเส้นขาวแล้วก็มาทำด้านล่างมันจะไปไหนเมื่อมันส่งลงใต้ดินที่บอกว่ายังไม่พอเพราะอะไรอ่ะคุณจะมีความสุขอยู่คนเดียวได้ยังไงในขณะที่เพื่อนบ้านยังอยู่แห้งแล้งเราก็ไปเป็นมิตรกับเพื่อนบ้านสิผมวางมุมไว้ให้คุณเลยเพื่ออะไรล่ะเพื่อให้เขายิงน้ำให้คุณหน้าตาเฉยนะครับนี่แหละครับเขาอยู่มุมนี้นะครับอยู่มุมนี้นะครับเป็นแอ่งนะครับสูงกว่าคุณนะครับสูงกว่าคุณนะครับคุณจะมีน้ำผุดเล็กน้อยไม่น้ำผุดก็น้ำบาดาลมันล้นต้องเข้าใจอย่างนี้นี่ที่ของใครลุงป้าน้าอาหรือเปล่านี่ตรงนี้เป็นแอ่ง ดู contour ดู contour ของสามมุมนี้นะนี่นะของมุมนี้นะไม่รู้ของใครแหละมุมนี้มาดูด้านล่างนี่นี่ของคุณนะของคุณนะหรือมุมนี้ของเพื่อนบ้านมุมนี้ของเพื่อนบ้านน้ำตามมาตามแนวถนนมาไกลนะนี่ของคุณนะของคุณบ่อบาดาลคุณเนี่ยจะมีน้ำผุดมั่งเล็กน้อยแต่ไม่เท่ากับวังน้ำแหเพราะไม่ใช่ภูเขาสรุปได้ว่ามีปัญหาโทรมาแล้วก็คิดว่ารายละเอียดนี้น่าจะชัดเจนผมถึงอยากจะตอบ FC ธนาคารน้ำใต้ดินเป็น YouTube เพื่อให้เป็นหลักฐานเพราะมีหลายคนโทรมาให้ผมปวดหัวมาให้ผมชี้พิกัดให้มาให้ผมวางแผนออกแบบให้โทรไปไม่รู้ได้ผลหรือไม่ได้ผลหรือไปนินทาผมว่าไอ้บ้ามันไม่ชัวร์หรอกมันไม่แม่นหรอกบางคนก็มาลองของนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ในภาครัฐบางคนก็เอาไปทำแล้วก็ขยายผลช่วยน่าขอบคุณอย่างยิ่งพวกเหล่านี้นะไปอยู่ในโลกวิญญาณจะกลายเป็นเทวดาเพราะเป็นคนที่มีจิตใจกว้างขวางแต่คนส่วนใหญ่ผมวางพิกัดให้เงียบจ้อยภาษาเล่าว่าเงียบปานบักหอยไข่ผมขอเข้าไปดูพื้นที่ว่าพื้นที่นี้มันอลังการขอสัมภาษณ์หน่อยเขาบอกว่าผมไม่ต้องการจะเปิดเผยผมเศร้าใจมากครับผมไม่ต้องการจะคบคนที่มีจิตใจคับแคบผมต้องการจะสร้างเครือข่ายให้ประเทศไทยเป็นธนาคารน้ำใต้ดินเป็นมหานครของน้ำใต้ดินให้คนไทยมีความสุขผมไม่ทราบว่าจะมีโควิดรุ่นต่อต่อไปหรือไม่แล้วคนไทยจะอยู่อย่างไรณวันนี้ธุรกิจหลายๆธุรกิจก็เจ๊งก็ขาดทุนก็ล้มเลิกธุรกิจไปขอให้คุณชูสิทธิ์ศรีส่วนโชคดีไปอยู่ที่อุทัยธานีสร้างชื่อเสียงว่าข้าเป็นลูกพระวอพระตาลูกหลานท้าวคำผงจะมากอบกู้สถานการณ์ช่วยพี่น้องชาวอุทัยธานีขอให้คุณชูสิทธิ์ศรีส่วนโชคดีครับสวัสดีครับ